ใครจะเชื่อว่าภารโรงหญิงธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งจะลุกขึ้นมาฉีกสัญญามูลค่าหลายล้านดอลลาร์ต่อหน้า ceo และเหล่าทนายกับหุ้นส่วนจนทั้งห้องประชุมถึงกับหน้าถอดสี เรื่องราวที่ไม่มีใครคาดคิดกำลังจะเปิดเผยความจริงที่ซ่อนอยู่เบื้องหลัง หญิงภารโรงที่ทำงานอยู่ในบริษัทใหญ่แห่งหนึ่งถูกเชิญให้เข้ามาในห้องประชุมใหญ่วันนั้น ห้องเต็มไปด้วยผู้บริหารระดับสูง ceo นั่งอยู่ตรงหัวโต๊ะข้างๆมีทนายความ และหุ้นส่วนที่ลงทุนเงินจำนวนมหาศาลทุกสายตา จับจ้องไปที่ซองเอกสารสัญญาที่ถูกวางไว้บนโต๊ะมันคือข้อตกลงทางธุรกิจที่มีมูลค่ามหาศาล บรรยากาศในห้องประชุมเงียบสงัดจนได้ยินเสียงนาฬิกา เดินทุกคนคิดว่าภารโรงหญิงเพียงแค่ถูกเรียกมา เพื่อเซ็นยืนยันเอกสารเล็กน้อย แต่ไม่มีใครรู้ว่าภายใต้ใบหน้าที่ดูธรรมดาของเธอกำลังซ่อนบางสิ่งที่ไม่มีใครคาดคิดเธอเดินช้าๆไปยังโต๊ะประชุมมือของเธอสั่นเล็กน้อย แต่แววตากลับมั่นคง ceo ผลักเอกสารไปตรงหน้าเธอ พร้อมกับปากกาที่มีโลโก้ทองคำของบริษัททุกคนเฝ้ารอดูเธอ จะเซ็นลงไปเมื่อไหร่แต่ทันใดนั้นเธอกลับหยิบสัญญา ขึ้นมาอย่างมั่นใจสายตาแข็งกร้าว จ้องไปที่ตัวอักษรบนหน้ากระดาษเสียงกระซิบกระซาบดังขึ้นรอบห้องหุ้นส่วนบางคน ขมวดคิ้วบางคนยิ้มอย่างมั่นใจว่าทุกอย่างกำลังเป็นไปตามแผน แต่แล้วสิ่งที่ไม่มีใครคาดคิดก็เกิดขึ้น เธอใช้สองมือฉีกกระดาษสัญญาเงินล้านออกเป็นชิ้นเล็กๆเสียง ฉีกกก ดังสะท้อนก้องไปทั่วห้อง ประโยคนั้นเหมือนฟ้าผ่าลงกลางอกของทุกคน ceo ตกใจจนลุกขึ้นยืนทันที ทนายความรีบก้าวมาข้างหน้าเหมือนจะห้ามหุ้นส่วนบางคนถึงกับทำปากอ้าค้างสีหน้าซีดเผือดเหมือนเลือดหายไปจากร่างกาย เศษกระดาษร่วงหล่นกระจายบนพื้นพรมหรูเธอยืนตัวตรงเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นรอบข้างกลับเต็มไปด้วยความโกลาหลเสียงทนายถามว่า คุณทำอะไรลงไป หุ้นส่วนบางคนเอามือกุมหัวด้วยความตกใจในขณะที่ ceo กำหมัดแน่นจนเส้นเลือดปูดขึ้นที่ข้อมือบรรยากาศเต็มไปด้วยแรงกดดันหนักอึ้งราวกับอากาศในห้องถูกบีบอัดจนหายใจไม่ออก ทุกคนพยายามหาคำตอบในทันที แต่ไม่มีใครพูดอะไรได้แม้แต่คำเดียว ท่ามกลางความเงียบที่กดดันนั้นทุกสายตายังคงจับจ้องไปที่หญิงภารโรงร่างกายเล็กๆของเธอยืนอย่างมั่นคงท่ามกลางเหล่า ผู้มีอำนาจ ceo จ้องเธอด้วยสายตาแข็งกร้าวแต่ในแววตาก็เต็มไปด้วยความไม่เข้าใจหุ้นส่วนบางคนลุกขึ้นจากเก้าอี้เหมือนอยากจะพูดอะไรสักอย่างแต่ก็ทำได้เพียงกลืนน้ำลายลงคอเศษกระดาษสัญญายังคงร่วงลงมาช้าๆเหมือนเวลาถูกยืดออกเสียงเครื่องปรับอากาศที่ทำงานอยู่ดังชัดเจนยิ่งกว่าปกติราวกับมันกำลังขับเน้นความวุ่นวายในใจของทุกคนทนายความพยายามควบคุมอารมณ์เขาก้าวเข้ามาใกล้หญิงภารโรงแล้วถามด้วยน้ำเสียงที่กดต่ำว่าคุณรู้ตัวหรือไม่ว่าข้อตกลงฉบับนี้มีค่ามากขนาดไหนหญิงภารโรงเงียบไม่ตอบเธอเพียงยกสายตาขึ้นสบตากับ ceo ที่กำลังยืนมองเธออยู่ตรงหัวโต๊ะความเงียบของเธอกลับสร้างความกดดันยิ่งกว่าคำพูดใดๆหุ้นส่วนอีกคนเริ่มโวยวายเสียงดังลั่นห้องนี่มันบ้าไปแล้วคุณรู้หรือไม่ว่าเราจะเสียอะไรไปบ้างเพราะการกระทำของเธอแต่เธอยังคงนิ่งไม่สะทกสะท้านดวงตาของทุกคนเต็มไปด้วยความโกรธความตกใจ และความสับสน แต่เธอก็ยังยืนตรงที่เดิมราวกับทุกเสียงรอบตัวไม่สามารถสั่นคลอนเธอได้แม้แต่น้อย สายตาของทุกคนจับจ้องไปที่เธออย่างไม่ละไปแม้ แต่วินาทีเดียวหุ้นส่วนบางคนเริ่มหันมามองหน้ากันเอง เหมือนกำลังรอให้ใครสักคนลุกขึ้นมาแก้ไขสถานการณ์ที่ไม่มีใครกล้าคาดคิดว่า จะเกิดขึ้นในห้องประชุมใหญ่ของบริษัท ceo ยกมือขึ้นช้าๆ เพื่อบอกให้ทุกคนเงียบเสียงโวยวายค่อยๆ สงบลง แต่ความกดดันกลับยิ่งทวีคูณเขาจ้องไปที่หญิงภารโรงแล้ว เอ่ยขึ้นด้วยน้ำเสียงที่เข้มข้น คุณรู้ไหมว่าสิ่งที่คุณทำมันอาจทำให้บริษัทแห่งนี้สูญเสียมหาศาล เธอไม่ตอบไม่มีคำพูดใดเล็ดลอดออกมาจากปากมีเพียงความนิ่งสงบที่แฝงไปด้วยบางสิ่ง ที่ไม่มีใครสามารถตีความได้ทนายความพยายามโน้มน้าว ให้เธออธิบาย บอกเหตุผลมาเถอะทุกคนที่นี่อยากเข้าใจว่าทำไมคุณถึงเลือกจะทำแบบนี้ แต่บรรยากาศในห้องกลับยิ่งหนักอึ้งขึ้นเรื่อยๆเหมือนทุกลมหายใจถูกกักขังอยู่ในอกหุ้นส่วนบางคนเริ่มเดินวนไปมาสีหน้า เต็มไปด้วยความเครียดขณะที่บางคนเอามือปิดหน้าเหมือนกำลังจะหมดแรง เธอยังคงยืนเฉยท่ามกลางสายตาของผู้คนที่เต็มไปด้วยความสับสน และแรงกดดันที่พร้อมจะปะทุได้ทุกเมื่อ ในห้องประชุมที่เงียบงันนั้นเสียงหายใจของผู้คนดังชัดเจนราวกับเป็นเสียงเดียวที่มีอยู่ ceo ค่อยๆก้าวออกจากที่นั่งเดินตรงไปยังหญิงภารโรงที่ยังคงยืนนิ่งอยู่กลางห้องเงาของเขาทาบทับร่างเธอ แต่เธอก็ไม่ก้าวถอยแม้เพียงก้าวเดียว หุ้นส่วนคนหนึ่งทนไม่ไหวตบโต๊ะเสียงดังจนทุกคนสะดุ้ง นี่มันเกินไปแล้ว เอกสารนั่นไม่ใช่ของเธอจะทำแบบนี้ได้ยังไง เสียงนั้นก้องสะท้อนไปทั่วห้องราวกับจะฉีกบรรยากาศอึดอัดให้ขาดออกเป็นเสียงๆ แต่หญิงภารโรงยังคงเงียบสายตาของเธอยังคงแน่วแน่ และเต็มไปด้วยบางสิ่งที่ยากจะเข้าใจ ceo หยุดยืนตรงหน้าเธอห่างกันเพียงไม่กี่ก้าวเขาเพ่งมองใบหน้าที่เรียบเฉยนั้นอย่างเอาเรื่องแต่กลับไม่พบร่องรอยความหวาดกลัวแม้ แต่น้อยความเงียบยาวนานเหมือนเวลาถูกหยุดนิ่งทุกคนในห้องรอฟังคำพูดแรกที่จะหลุดออกมาจากปากใครสักคน บรรยากาศหนักอึ้งจนแม้แต่เสียงกระดาษที่ยังตกลงมาจากมือเธอ ก็ดังชัดราวกับเป็นระฆังประกาศบางสิ่ง เสียงกระดาษที่ร่วงลงกระทบพื้นยังคงก้องสะท้อนอยู่ในใจของทุกคนราวกับเตือนว่าการตัดสินใจครั้งใหญ่ เพิ่งเกิดขึ้นต่อหน้าต่อตาหุ้นส่วนหลายคนหันไปคุยกันเบาๆ แต่เสียงนั้นก็ยังชัดเจนพอที่จะสร้างความวุ่นวายยิ่งขึ้น ceo สูดหายใจลึกพยายามควบคุมอารมณ์ก่อนจะพูดออกมาอย่างชัดถ้อยชัดคำ เธอรู้หรือเปล่า ว่าการที่เธอฉีกสัญญานี้ มันไม่ใช่เรื่องเล็กๆ แต่มันคือจุดเปลี่ยนของบริษัททั้งบริษัท หญิงภารโรงเงยหน้าขึ้นเล็กน้อยแววตาที่สงบนิ่งทำให้บรรยากาศทั้งห้องเหมือนหยุดลงทุกคนเงียบไม่มีใครกล้าพูดแทรกหรือแม้ แต่ขยับเก้าอี้เสี้ยววินาทีนั้นเหมือนโลกทั้งใบเหลือเพียงเธอกับ ceo ทนายความกำลังจะก้าวออกมาแต่ก็หยุดชะงักเมื่อเห็นสีหน้าของ ceo ที่ยังคงจ้องเธอไม่ละไปเหมือนต้องการคำตอบเพียงอย่างเดียว และในห้องที่เต็มไปด้วยผู้มีอำนาจเธอก็ยังยืนตัวตรงเหมือนภูเขาที่ไม่มีวันสั่นคลอน ห้องประชุมทั้งห้องเงียบงันจนได้ยินเสียงหัวใจ เต้นในอกของใครบางคนหุ้นส่วนหลายคนเริ่มมองหน้ากันด้วยความกังวลสายตาที่เต็มไปด้วยคำถามแต่ไม่มีใครกล้าพูดออกมา ceo ก้าวเข้าใกล้อีกเพียงก้าวเดียวระยะห่างระหว่างเขากับหญิงภารโรงเหลือแค่เพียงลมหายใจเขาก้มศีรษะลงเล็กน้อยเอ่ยด้วยน้ำเสียงต่ำและชัดเจนเธอคิดว่าเธอมีสิทธิ์ทำแบบนี้งั้นหรือความเงียบยังคงครอบคลุมทั่วห้องไม่มีเสียงตอบกลับไม่มีคำอธิบายใดๆมีเพียงดวงตาของหญิงภารโรงที่สบกลับไปโดยไม่หลบเลี่ยง หุ้นส่วนคนหนึ่งยกมือขึ้นกุมขมับถอนหายใจยาวเหมือนหมดแรงทนายความอีกคนส่ายหัวช้าๆเหมือนไม่อยากเชื่อสิ่งที่เห็นเหตุการณ์ตรงหน้ากำลังกลายเป็นสิ่งที่ไม่มีใครในที่นั้นจะลืมได้เลย และท่ามกลางแรงกดดันที่ถาโถมหญิงภารโรงก็ยังยืนมั่นไม่ขยับแม้แต่น้อยความนิ่งเงียบที่ยาวนานทำให้ทุกวินาทีเหมือนถูกยืดออกไปไม่มีที่สิ้นสุดเสียงนาฬิกาที่ติดอยู่บนผนังห้องประชุมดังติ๊กต๊อกชัดเจนราวกับกำลังนับถอยหลังไปสู่บางสิ่ง ceo จ้องเธอเขม็งก่อนจะค่อยๆยกมือขึ้นแล้วตบลงบนโต๊ะประชุมดังปักเสียงนั้นสะท้อนก้องจนหุ้นส่วนหลายคนสะดุ้งทนายความที่ยืนอยู่ข้างๆเผลอถอยหลังไปหนึ่งก้าวบรรยากาศตึงเครียดยิ่งกว่าเดิม ทำไมถึงกล้าทำแบบนี้เสียงของ ceo ดังขึ้นเหมือนคำตัดสินที่ไม่มีใครหลบหนีได้แต่หญิงภารโรงกลับยังคงยืนนิ่งไม่ตอบไม่อธิบายราวกับคำพูดทั้งโลกไม่อาจสั่นคลอนเธอได้ เศษกระดาษที่ถูกฉีกยังคงเกลื่อนอยู่บนพื้นห้องประหนึ่งสัญลักษณ์แห่งการท้าทายที่ทุกคนมองเห็นชัดเจนหุ้นส่วนบางคนกัดฟันแน่นจนกรามขึ้นเป็นสันขณะที่บางคนหลบตา เพราะไม่กล้าสบกับสิ่งที่เกิดขึ้นทุกอย่างกำลังจะปะทุแต่เธอก็ยังคงยืนนิ่งอยู่ตรงนั้นเสียงลมหายใจหนักๆของใครหลายคนเริ่มดังขึ้นในห้องประชุมความอึดอัดกดทับจนแทบไม่มีใครกล้าขยับเก้าอี้หุ้นส่วนคนหนึ่งทนไม่ไหวลุกขึ้นยืนแล้วชี้นิ้วไปที่หญิงภารโรงเธอรู้ไหมว่าการกระทำของเธอมันทำลายอนาคตของทุกคนที่นี่ เสียงนั้นดังก้องสะท้อนไปทั่วห้องแต่หญิงภารโรงยังไม่พูดแม้ แต่คำเดียวเธอเพียงยืนนิ่งสายตาจับจ้องไปที่ ceo เพียงผู้เดียว ceo กำหมัดแน่นจนเส้นเลือดปูดขึ้นชัดเขาสูดลมหายใจแรงเหมือนพยายามควบคุมอารมณ์ทนายความที่ยืนอยู่ด้านข้างเหลือบมองใบหน้าของเขาแล้วรีบหันไปทางหุ้นส่วนเป็นเชิงให้เงียบทุกคนต่างรอคอยคำตอบที่ยังไม่มาความเงียบกลับคืนมาอีกครั้งแต่ครั้งนี้ไม่ใช่แค่ความอึดอัดมันคือความตึงเครียดที่พร้อมระเบิดได้ทุกวินาที ceo ค่อยๆโน้มตัวไปข้างหน้าสายตาคมกริบจ้องหญิงภารโรงอย่างไม่กระพริบเสียงของเขาแผ่วต่ำแต่หนักแน่นจนทุกคนในห้องขนลุกเธอรู้ตัวหรือเปล่าว่าสิ่งที่เธอทำมันอาจทำให้ทุกอย่างพังทลาย หุ้นส่วนที่ยืนอยู่ด้านหลังบางคนเริ่มส่ายหัวช้าๆสีหน้าของพวกเขาเต็มไปด้วยความสิ้นหวังทนายความกัดริมฝีปากแน่นไม่กล้าแม้แต่จะหายใจแรงทุกสายตายังคงจับจ้องไปที่หญิงภารโรงเธอยังคงยืนนิ่งร่างกายไม่สั่นคลอนแววตาแน่วแน่ราวกับหินผาเสียงนาฬิกายังคงดังติ๊กต๊อกเป็นจังหวะที่บาดลึกลงไปในจิตใจของทุกคนในห้องไม่มีคำพูดไม่มีคำอธิบายมีเพียงความเงียบที่ถาโถมเหมือนพายุที่กำลังก่อตัวเสียงนาฬิกายังคงดังอย่างต่อเนื่องติ๊กต๊อกติ๊กต๊อกความเงียบที่โอบล้อมห้องประชุมยิ่งกดดันหนักกว่าเดิมทุกคนรู้ว่าเส้นทางของบริษัทจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ceo ยืนตัวตรงใบหน้าเต็มไปด้วยความโกรธ และความไม่เข้าใจเขาก้าวเข้าไปใกล้หญิงภารโรงจนสามารถมองเห็นประกายแววตาของเธอที่ไม่สั่นไหวแม้แต่น้อยบอกฉันมาทำไมถึงกล้าฉีกสัญญานี้หญิงภารโรงหายใจเข้าลึกเธอไม่ได้ตอบทันทีแต่แววตาที่สงบนิ่งค่อยๆกวาดมองผู้คนรอบโต๊ะประชุมนักลงทุนที่แต่งตัวหรูทนายความที่กอดเอกสารไว้แน่นและหุ้นส่วนที่เต็มไปด้วยความโลภในแววตาแล้วเสียงแรกจากเธอก็ดังขึ้นแม้จะไม่ดังนักแต่ก้องชัดเจนพอให้ทุกคนในห้องได้ยินเพราะสัญญานี้ไม่ได้สร้างขึ้นเพื่อความยุติธรรมแต่เพื่อกดขี่คนที่อ่อนแอคำพูดนั้นเหมือนฟ้าผ่าลงกลางห้องหุ้นส่วนหลายคนขมวดคิ้วบางคนถึงกับลุกขึ้นตะโกนเถียงเธอไม่มีสิทธิ์มาตัดสินใจแทนเราเธอเป็นแค่ภารโรงแต่เธอยังคงไม่หวั่นไหวเสียงของเธอยังคงหนักแน่น บางทีฉันอาจเป็นแค่ภารโรงในสายตาของพวกคุณแต่ฉันก็คือคนที่เห็นความจริงในทุกๆวันฉันเห็นคนงานต้องทำงานเกินเวลา โดยไม่ได้รับค่าจ้างฉันเห็นคนถูกบังคับให้เซ็นสัญญาที่ไม่ยุติธรรม และฉันก็เห็นพวกคุณนั่งอยู่ที่นี่พูดถึงเงินหลายล้านโดยไม่เคยสนใจเลยว่ามันได้มาจากความทุกข์ของใครห้องทั้งห้องเงียบกริบราวกับทุกคำพูดนั้นกดทับลงบนหัวใจของทุกคน ทนายความที่นั่งเงียบมานานเผลอปล่อยปากกาในมือร่วงลงบนโต๊ะเสียงกริกเบาๆแต่กลับดังราวกับระฆังปลุกหุ้นส่วนบางคนเริ่มหันหน้าหนีไม่กล้าสบตากับเธอ ceo ขบกรามแน่นเส้นเลือดบนขมับเต้นชัดเจนเขาพยายามหาคำตอบที่จะโต้เถียงแต่กลับพูดไม่ออกแม้แต่คำเดียวหญิงภารโรงก้าวถอยหลังหนึ่งก้าวสูดหายใจลึกแล้วพูดต่อฉันไม่ต้องการเงินล้านฉันไม่ต้องการชื่อเสียงสิ่งที่ฉันต้องการคือความจริงใจความยุติธรรม และความเคารพต่อมนุษย์ทุกคนไม่ว่าพวกเขาจะเป็นใครคำพูดเหล่านั้นก้องสะท้อนในหัวใจของหลายคนหุ้นส่วนที่เคยยืนแข็งกร้าวบางคนค่อยๆนั่งลงเหมือนหมดแรงทนายความคนหนึ่งเผลอพยักหน้าช้าๆราวกับยอมรับในความจริงที่ถูกพูดออกมา ceo ยืนนิ่งใบหน้าเต็มไปด้วยอารมณ์หลากหลายทั้งโกรธสับสน และบางสิ่งที่คล้ายความละอายเขามองไปรอบห้อง และเห็นสายตาของหุ้นส่วนที่เริ่มสั่นคลอนหญิงภารโรงก้มลงหยิบเศษกระดาษที่ฉีกทิ้งขึ้นมาหนึ่งชิ้นยกขึ้นให้ทุกคนดูแล้วเอ่ยประโยคสุดท้ายนี่คือสัญญาที่พวกคุณคิดว่ามีค่ามหาศาลแต่สำหรับฉันมันคือเพียงเศษกระดาษที่แลกมาด้วยน้ำตา และเหงื่อของคนที่ไม่มีเสียงทันทีที่เธอพูดจบเธอก็วางเศษกระดาษลงบนโต๊ะแล้วหันหลังเดินออกจากห้องประชุมบานประตูปิดลงอย่างช้าๆเสียงสะท้อนนั้นดังชัดเจนเหมือนปิดฉากบางสิ่งที่ยิ่งใหญ่ทุกคนในห้องยังคงนิ่งเงียบไม่มีใครขยับไม่มีใครกล้าพูดทุกคำพูดที่เธอทิ้งไว้ยังคงก้องอยู่ในใจและตั้งแต่วินาทีนั้นเป็นต้นมาห้องประชุมที่เคยเต็มไปด้วยอำนาจ และความมั่นใจกลับเหลือไว้เพียงความเงียบงัน และความจริงที่ไม่มีใครอาจปฏิเสธได้อีกต่อไป